สวัสดีครับวันนี้เรามาดูสัตว์ทั้งหลายแหล่กันนะครับโอ้โหเต็มไปหมดเลยโอ้ยมีรถบัมเบิลบีด้วยดูสิโอ้ เอาไดโนเสาร์มาดูนี่ไดโนเสาร์สีเขียว Green dinosaur ซื้อตัวนี้ นี่เอาตัวใหญ่มาสู้กันดีกว่า Orange dinosaur มาสู้กันเลย นะครับ ไปกันแล้วครับไปกันแล้วครับตอนนี้ ใครจะชนะครับ ใครชนะโอ้ยยังไม่มีใครล้มนะครับ ใส่กันใหม่อีกหนึ่งรอบ อ๋อครับมาครับ นี่เราต้องมีกรรมการด้วย เราต้องเอากรรมการมา ร่วมมาครับใส่กันอยู่ครับเอาครับกรรมการมาแล้ว หรือว่ากรรมการตอนนี้มันจะแรงน้อยไปต้องเอากรรมการตัวใหญ่ elephant ว้ายสีเขียวร่วงนะครับ โอ้ย elephant นี่ elephant ตอนนั้นก็ร่วงนะครับ นี่ก็ dog Cow dinosaur horse โอเค สำหรับวันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ